อุ้ย นนกุล เผยอักษรย่อรักแรก ทอ ชัดเจนมากงานนี้เป็นใครไปไม่ได้จริงๆ ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันลั่นฮอลเลยทีเดียว เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆของนางเอกเรียบร้อยแอฟ ทักษอรหลังมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานแฟนมีตติ้งของนนกุลชานนท์พระเอกรุ่นน้องที่เคยได้ร่วมงานใน Find Yourself หารักด้วยใจเธอ จนมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์น่ารักๆแอฟนนกุล ควงกันไปดูคอนเสิร์ตที่มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยกัน เรียกว่าซีนนั้นทำหลายคนกรี๊ดดังมาก จากนั้นก็มีจับกระแสจิ้น แอฟทักษอรนนกุล ชานนท์หลังทั้งคู่ได้พากันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมลูกสาว น้องใหม่ ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่เจอ ทิมพิธา และยังมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่า นนกุล ได้ถือผ้าคลุมไหล่ แอฟทักษอร ให้ น้องปีใหม่ อีกด้วย ล่าสุดทางด้าน แอฟทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิด นนกุล กลางเวทีในงานแฟนมีต Level Up by NONKUL ฉลองวันเกิดพร้อมแฟนๆ อายุ 27 ปี โดยมีแขกคนสำคัญอย่าง แอฟทักษอร มาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลกันเลยทีเดียว แถมงานนี้ยังได้เห็นช็อตหวาน นนกุล มอง แอฟทักษอร ที่เรียกได้ว่าสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆ ผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปในงานแฟนมีต นนกุล โดยทางด้านพิธีกรในงานได้ถามถึงตัวย่อรักแรกของนนกุล ซึ่งทางด้านนนกุลก็ได้ตอบกลับมาว่า ทอ ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นฮอลเลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าจะเป็นใครไปไม่ได้จริงๆ